สบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุขคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้บ่าวพรได้เมนู ตำบักหุ่งพี่น้อง แล้วก็ย่างกระดูกหมู แซ่บๆอีกคือเก่ามื้อนี้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน ผักแก้มก็มีหมักถั่วพูพี่น้องกระถิน ผักคะ หลายอย่าง มาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้กินข้าวนำบ่าวพร
ตำไข่ปูดองพี่น้อง
ตำบักหุ่งใส่ปูดอง ก่อนสิกินก็ขอฝากเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในกันเนาะพี่น้องได้เฮ็ดคลิปอีกต่อๆไป มาพี่น้องมา มายุบตำบักหุ่งนำบ่าวพร แซ่บๆโลดพี่น้อง ใส่ปูดองปูดองก็มันพี่น้อง
เพราะว่าที่นี่ก็ปูดองแบบนี้
ตำบักหุ่ง สูตรบ้านๆเฮาคือเก่า แซ่บพี่น้องเข้ากันคัก
ถั่วพูก็แซ่บพี่น้องกรอบกรอบ ของอ้ายเพิ่นฝากมา
กรอบแซ่บอีหลีหมักถั่วพู ตำบักหุ่งใส่กับปูดองพี่น้องเอ้ย คือสิหมด ฝนน่ะแหละพี่น้อง แดดมา2 วันน่ะ ฟัง
เอาจ้ะ
ยามเช้าก็เป็นสีหนาวๆเลยพี่น้อง โอ้สองเที่ยว เขาเฮ็ด เห็นเขาไปพันหนึ่ง
เพื่อนนี้เราเพื่อนกัน
นี่ผู้ลัง ผู้ลังเก็บหมกม่วงครับ ติดใจหมกถั่วพูอ้ายเพิ่นพี่น้องแซ่บหลายดี
ฝากไปติดตามช่องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องบุญมีพาแซ่บ
อ้ายยังน้อยเพิ่นฝากให้ ช่องเพิ่นก็ มูลมีพาแซ่บพี่น้อง ฝากติดตามช่องอ้ายเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง
แบบบ่ตัดเลยตอนหมู
มันจังธรรมศาสตร์ติ <laughs> กินแบบธรรมศาสตร์เนาะพี่น้อง อืม คิดเมนูหยังบ่ออกก็ตำบักหุ่งนะพี่น้อง อยู่มันจังซี่ได้
จำอ้องกู้ก่อน
ลมเย็นห่วยๆเลยพี่น้อง ฮะ ก็ไล่เวลามาพอสมควรเนาะพี่น้องบ่าวพรก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชม คลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี